เนี่ย
กำลังลำ
ผู้ใหญ่เหมาเนี่ย
ค่ะ
นะผู้ใหญ่เถิดบอกว่าน้องมานี่อ่ะทำบุญร่วมกับนะครับบ้านดงป่าแดงนะครับที่ได้ทิปนะครับ นะครับสาธุนะครับขออนุโมทนาสาธุอ่ะผู้ใหญ่เอาสักเพลงผู้ใหญ่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอจะเพลงกุหลาบแดงนะครับ
ฮะ ให้ให้เพิ่นไปให้เพิ่นไปเอาหมุนต่อ
แล้วก็
ให้เพิ่นหมุนต่อ ฮะ ผู้ใดว่าคุกคุกบ่มื่นตาบุญงานบุญงานบุญอยู่ในวัดอยู่ในวัดอย่าเขาเม่นล่ะบอกผู้ว่าว่าคุก
อะไร ใช่ล่ะ เอาผู้ใหญ่เหมาก่อนบ่
ฮะ
เอากุหลาบแดงเพื่อสีลองเอา
ผู้ใด ผู้ใดว่าคุกคุกอยู่วัดนั่นนี่เด้อเดี๋ยวจับเขาเม่นบ่ได้เจ้าปวดพ่ออะไร
อีแหล่โซตาย เศร้าบาท <laughs> มาต้องเอาจังสี่แม่ค่ะผู้ใดอยากสิขอเพลงผู้ใดอยากสิฟังเพลงเอาจังสี่ทำบุญน้ำกันเมาวัดเนาะแม่เนาะโอเคเด้อแม่เด้อ
อ้อ กล้อง กล้องนิ่งๆกล้องนิ่งไปค่ะว่าซั่นว่า
อย่ามาปอนสินบนอยู่หนาเวทีมันบ่ได้มันบ่ได้
แขนมันลอยเลยล่ะเออ
อ่ะกุหลาบแดงให้เพิ่นนะคะอีพ่อค่ะเอาขึ้นแล้ว
เออ ผู้ใดแม่นบ่ดีตอนนี้อยู่วัดอยู่ใกล้เม่นเด้อจับเขาเม่นบ่ได้ อ้าวกุหลาบแดงไม่ใช่เหมามาแล้ว
รอบต่อไป รอบนี้เป็นของผู้ใหญ่เมารอบต่อไปเป็นของผู้ใหญ่
อ๋อเจ้าทักทายทุกคน
กุหล
เทิดเด้
จ้า
อ
าบแดงกำลังอา กำลังบานที่อาย ส่ง
เป็นงานความสนุกของชาวบ้านชาวบ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
มอบให้แม่ชมยง
โอ้
ดำรงความ รักไว้อย่าไล่ล่างปัญหาเขา
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ขอฝากให้เจ้า
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ขอฝากให้เจ้า
ไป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  พี่โก
ต่างเมื่อบัดย้ำไป
ไปอ่า
เบิดอะไรให้นางบอยส่งคืน อย่ารอ สา เอาเงี้ย นะครับขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับลุงพลป้าแตนนะครับมาร่วมงานวันนี้นะครับ
โอ้
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยน้ำใจเด้อ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ
เดินเดินเดิน
เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคล
ว่าเดินก้นค่ะ ไม่เห็น เอาให้คนอื่นถ่ายให้ บังหูกระต่าย
ที่สิบห้านั่งจับน้ำจีนแท้ก็เดียนออกไปมาให้สิยังขึ้นประคังเขารักคุยกันเด้อหัวสตังพี่รักนั่งจับได้ถือพลินแต่พอสาธุเด้อที่บอกคำนั้นแหลกไหมหัวใจที่บอกในนางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์ลูกจิตความพี่สบายลูกจิตความพี่สบายถึงจะจะตายมายังก็ยอมตอบเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิบ่ละจอจำบ่ฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาเมื่อใดจะตายจะลงลง
อ๋อค่ะ
ในสิทธิขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิทธิ์ความหวัง กุหลาบแดงเจ้า ขอใจ จงฟัง จะในเขาสั่งเจ้า จงยิ้มมา
เอาคนแม่คนแม่แม่
โอ้
ขึ้นว่าผู้ตายเสียใจ
ขึ้นมาบ้านเหมือนท่านคนเก่าไม่เห็นไหนยังขึ้นยังเห็นล้อให้คุณพ่อคนส่งนะให้คุณพ่อคนส่งนะเงินความหลังไม่ใช่ส่งขึ้นแน่นอน ให้ส่งคืน เดินนักนอน โอ้ยบุญเอาค่อยเด่นค่อยกินแล้วนะครับอ้าวก็ไม่คุ้มขึ้นมาเลย
ปากเอ้ยเอ้ยมีคนมา
ขอบคุณครับนะครับพวงมาลัยทุกพวงนะครับ
เอาร่วมสนุกด้วยกัน ไอ้พ่อเขาเปลี่ยนเนี่ยทุกคน
ขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาก็เห็นตัวยืนเห็นแต่อยู่ในเฟซ
ขอบคุณ อันนี้สิทำบุญน้ำกันแมันบอกค่ะทำบุญอีกแล้วได้ที่จะทำบุญอีกแล้ว
อะไรค่ะอะไรค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงยังต่อไปอ่ะรอบต่อไปเป็นของพ่อใหญ่เธอพร้อมทีมงานเอาก็ได้หลายไม้สบายเลยชีวิตจริงคือว่าพ่อไม่ยังไงยังสี่เนี่ยปะ
โอเคทุกคน ก็พอเหมาะพอควร พอเหมาะพอควร
บักจอบลอย
ฮะ
บักจอบลอยค่ะของผู้ใหญ่เทิดพร้อมทีมงานเรียนเชิญด้านในนะคะอ่ะอีพ่ออีแม่สู้ผู้สุขคนค่ะผู้ใดอยากร่วมสนุกน้ำกันนะคะสามารถซื้อบัตรได้
ฮะ อ๋อ ฮะ ยาวไปยาวไปวะสันมา
โอเคค่ะสามารถซื้อบัตรได้ด้านหน้า
หุ้ยจะแสนแล้ว คุณลีไหน พี่แพลว
ด้านหน้าทางเขาของเขานะคะ
พี่แพลวคนลี
งานประเพณีวันนี้เป็นประเพณีบุญกุ้งข้าวใหญ่นะคะ
มาดูอีกทีจะแสนแล้วจะแสนแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเคาะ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 
เงินสุบาทสุสตางค์นะคะกสิเขาวัดเขาว่าเบิดทำนุบำรุงพระ
เข้าแล้วเข้า ใกล้แล้วใกล้แล้วหัวใจแล้วใกล้แล้ว
พุทธศาสนาร่วมกันพี่น้องคะอ่ะ
ค่ะ
ได้แล้วบ่คะบักจอบร้อยเปิดให้เพื่อนนะคะสวัสดีค่ะอู้เจ๊พรหลาคนสวย
นี่ค่ะ เศร้ามวยเศร้ามวยกัน
ขอบคุณค่ะ เอา สาธุสมพรสมพร เอาบักจอก
ขอให้แล้วขอให้แล้วคุณอายบอกจ้าขอบคุณค่ะสาวสกลทักทายนะจ้าทุกคนอ๋อเจ้าเคาะเคาะแล้วอุ้ยจะแสนแล้วจะแสนแล้ว
บักจอก บักจอบลอยผู้ใหญ่เทิดพร้อมทีมงานวันนี้เหมาสิบรอบนะคะเหมาสิบรอบ
เลย น้ำนิ่งบอกเคาะค่ะป้าจ้าจ้าโอเคทุกคน
หนึ่งเพลงบักจอกลอย
เมื่อยเมื่อยกันหอบหอบอยู่หอบหอบอยู่ หอบหอบจังหน่อย
อ่ะอ่ะ ลุกขึ้นมาพี่น้องคะ
อะไรอย่างนี้นะคะนะจ๊ะทุกคนปากใต้ของรอย
เชื่อ
ข้อมือหงิกเอาป้าเอาทำเราจ้า
สำหรับท่านไหนนะคะที่
บุญบุญยังมีคุณค่าของมือให้เราความมาม่วนเอาบุญทุกคน พี่แก้ว ค่ะเก็บมาแล้วค่ะ งานอย่างตะโบแท้บุญบุญประทายข้าวเปลือกทุกคนเป็นบุญประทายข้าวเปลือกค่ะ อ้าว ออกมันก็ไปหมด มีการงานอะไรคะงานบุญเนี่ยงานบุญ งานบุญงานบุญ ถ้าฟังถ้าคนบอกว่ามวนมางานบุญเด้อมาเอาบุญเด้อเตบอกบุญมวนเด้อ พูดไม่พอเลยมาสั่งงานเอ้าแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าอีแสนอีแสนเนาะแฟนบอก เขาก็บอกว่ามาบุญมาบุญเออบอกประมวลไม่ว่าใจดีเด้อ บอกประมวลเดี๋ยวพามาบุญ ว่าเดี๋ยวเออซื้อไผ่ประมวลไหน แฟนบอกเมื่อกี้มันว่าอีแสนอีแสนดูเถอะแฟนบอก ยายแสนยายแสนซื้อไข่กลัวได้หรอ เออ ต้องบอกประมวลให้กับบอก มาบุญนะคะทุกคนใครเป็นน่ารักน่ารักมาบุญค่ะมาบุญนะคะ แต่ว่ามาบุญแต่มันม่วนอ่ะ ใครบนอ่ะ อะ ว่าเหลือไหมมาโอ้ใกล้แล้วแสนบุรีใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ เอาสิสิ ทำเรื่องแล้วแสนไหมใกล้แล้วใกล้แล้ว เก้าแล้วเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปด ใกล้แล้วใกล้แล้วเก้าเก้าแสนแล้วแสนแล้วเอ้ แสนแตกแสนแตก ขอบคุณทุกคนที่หัวใจให้นะคะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาบุญกันค่ะทุกคนได้บุญกันหลายๆเนาะแม่ก็ทั้งได้บุญทั้งได้มวล แบงค์แตกแล้วค่ะ นึกว่าลูกโทรมา พ่อจะป้าโอ้ยมืออีกแล้ว ไปอาบน้ำแล้วจ้าทุกคนโอ้ย ลม ลมพัดหัวลานหนาวขนาดเลย ลมลมพัดหัวล้านแล้ว หนาวขนาด แตกแล้วแตกแล้วจ้าจ้าทุกคนไปแล้วจ้าพักผ่อนทุกคนพักผ่อนขอบคุณทุกคนที่พอใจให้นะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณหลายคนที่เอ่อมอบของขวัญให้ด้วย วันนี้พาทุกคนมาเอาบุญมันมวนเด้อ มันต้องมันต้องพูดแข่งเสียงลำโพงอ่ะทุกคน อ่ะ อ่ะเขาไปแล้วเหรอ มาถ่ายมาถ่ายทุกคนมาถ่าย ไอ้สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่ง เออ เออ เติมเติมเติมอ้าวจบพอดีว่ะพี่น้องเลย เขามาจบพอดีแหม่ต่างว่ะ เดี๋ยวมาไว้นี่ก่อน ทุกคน แล้วเพลงต่อเพลงพี่น้องจบแล้วจบแล้วจบแล้วนั่งเศร้าเมื่อยซะก่อน
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยเจียง ศรีนะคะคุณมนตรีศรีชัยแล้วก็ผู้ใหญ่ดำรงบ้านสามัคคี
จบเพลงจบเพลงมันแลนออก เออ
อะไรนายกรอนะ
มวนกับมวนเน่าสันวะโอ้เพลงสมัยไอ้เนี่ยโอ้โหกลางกลางอ่ะเพลงโอ้เพลงสมัยเป็นเด็กหน่อยตัวเนี่ย
มาอื่นแม่สิลูกไงมาเนาะกวนขี้ไง
การอะไรป้าบุญบุญประทายข้าวเปลือกเป็นบุญตอนข้าวอุ้ยไรนั้นแล้วเนี่ยลอยแพ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยแก้มแดงเลยลุงไม่อยากเบิ้งทันว่าโอ้ยมาเบิ้งคนตกคนมาหน้าเลยเราแล้วเบิ้งลุงเลยป้าถ่ายรูปอยู่ไรนานมากไรนานมากแล้ว ยกมือโอ้หมดหน้าหมดเลยถ่ายรูปอยู่มาแล้วเราจะไปเอาเลยคนแห้งเหรอหายหนาวแล้วเนาะสันละจ้าว่าแห้งว่าแห้งหิวน้ำนะหิวน้ำแล้วทุกคนทุกคนนะคะเดี๋ยวก็ต้องการกลับแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก็กลับแล้วสองทุ่มแล้วก็กลับ
เอาเพลงเอาหาวเลยได้ไหม
พักพักเหนื่อยก่อนมันเมื่อยเล่นเมื่อยแล้วโอ้โหพักเมื่อยพักเมื่อยไปหนังพักเมื่อย
ค่ะขอบคุณสำหรับ
ลุงลุงไม่มองเลยท่านว่า
อ่ะต่อไปรักแท้เด้งดึง
ลุงแนมแนมกล่องแน่
อ่ะขอดีเอวเด้งดึงไปแล้วผู้ใหญ่เหมาและทีมงานเหมามาห้ารอบจ้า
ทักทาย เอฟซีนะ นานาน้อยขนาดนาคือผู้เบาหน่อยล่ะเอาเมื่อเราเนี่ย
จะกลับแล้วกลับแล้ว
ค่ะหนูก็จะกลับเหมือนกันค่ะ
กลับแล้ว
ค่ะค่ะเราก็จะกลับกลับตามกันเลยเราก็กลับไปยังเราก็กลับกลับไหมเราก็เราเราก็กลับเถอะเอากลับโหลดปะ เราก็กลับได้เลย เพราะว่าเราก็ น่ารักเลยลุงช่างมาทันมา เราก็กลับพร้อมๆกันทุกคน ลมหนาวแล้ว โอ้เพ่งมากเพ่งมากมาทันมา โอ้พี่น้องเอ้ย มันหนาวแล้วมันหนาวแล้วเด้อ น่าจะไล่ไล่ชั่วโมงไล่ไปชั่วโมงกว่าแล้วชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วทุกคน ยูทูบยูทูบก็ยังเหนื่อยๆอยู่ มันมืดเห็นไหมมันมืดไม่เห็นหนาเนาะ มาอยู่อยู่ใกล้ไฟอยู่ใกล้ไฟ คุณสาวสวัสดีค่ะลุงหล่อแทนนอท่านว่า พักพัก รอลุงก่อน แม่นแม่น เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว โยกโยกแล้วเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยกลับไว้แถวท่านมาพี่นีขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจนะจ๊ะ สองทุ่มแล้ว เอาก็เป็นงานรำวงหมู่บ้านทุกคนงานรำวงหมู่บ้าน
ไปบอกพี่เด้อ
ไป ไปบอกไปบอกผู้ใหญ่บ้านเขาก็ได้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านเขาว่าเรากลับก่อน เราก็เต้นพอเป็นพิธีทุกคนเต้นพอเป็นพิธี เดี๋ยวลุงต้องต้องบอกต้องบอกเขาหน่อยต้องบอกเขาหน่อย
ไปบอกคุณป๊อกหรอปะ
ไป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  เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน อ้าวอ้าวนี่อะไรเนี่ยอ้าวอยากเต้นแล้วเนี่ย อ้าวกระโดดทำไมเนี่ย โอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> ค่ะกลับแล้วค่ะขอบคุณหลายเลยค่ะเด้อม้วนม้วนค่ะ ทุกคนเดินทางกลับแล้วจ้าโอ้เต้นกันเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วหอบหอบ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ม้วนม้วนค่ะ
ขอบคุณนะที่มา
ค่ะ
เจอกันวันที่ยี่สิบสาม
แล้วก็
ยี่สิบสามเพิ่นมาอย่างก่อน
ค่ะ
ยี่สิบสามประเทศอย่างก่อน
ไอพ่อเจกินเลี้ยงเลี้ยงปีใหม่กันค่ะเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็คนที่ไปซอยงานนั่นแหละคนไปไปลงกันไปเลยค่ะ มาเริ่มเตเว่นอยู่ดอก
จักโมง
กับสี่หาโมงเนี่ยค่ะ
สี่ห้าโมง
บอกกับพาชาวบ้านไปแล้วครับ
ค่ะ
เอาคนที่เพิ่นไปช่วยเขาหรอ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกคนไปกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ วู้สวยขยี้ใจมาสวยขยี้ใจมาทุกคนเราจะไปได้เหรอเนี่ยเราจะไปได้เหรอขาเราไม่ก้าว สวยขยี้ใจมาขาเราไม่ก้าวเลยทุกคน โอ้ยขอบคุณมากทุกคน บ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดโห ทุกคนกำลังม่วนเลยลุงพากลับแล้ว มันจะมืดเพราะว่ามันมืดมันไม่เห็นเขาบอกว่าตรวจไม่พบใบหน้ามันมืดค่ะทุกคน มันมืดมันมืดก็ไม่เห็นใบหน้าแล้วเนาะ ไล่ช่องแดงต่อนะป้า อันนี้ก็ถึงบ้านแล้วได้ไลฟ์ค่ะทุกคน โอเค แล้วนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกลับบ้านค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า